สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับเกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศนะครับ กับข่าวดีนะครับ เฮรอได้เลยนะครับ เงินประกันรายได้ยางพารางวด4นะครับ ธกส.นัดโอนเที่ยงคืนนี้นะครับ เช็คเงินประกันรายได้ยางพารานะครับงวด4 ธกส.นัดโอนหลังเที่ยงคืนนี้นะครับ26 กุมภาพันธ์ 2564นะครับ โอนเร็วจ่ายจริงนะครับยกเว้น 10,000 รายมีปัญหานะครับ ใครยังไม่ได้เงินแจ้งกยท.สาขาด่วนนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะครับช่วยแชร์ให้เพื่อนท่านดูเยอะๆเลยนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือแนะนำติชมช่องนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรนะครับชาวสวนยางตามมติครม.นะครับเมื่อวันที่3พฤศจิกายนนะครับ2563เห็นชอบนะครับให้ดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ระยะที่2นะครับ สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนนะครับกับ การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.นะครับ ทั้งบัตรสีเขียวนะครับบัตรสีชมพูนะครับ ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางนะครับภายในวันที่15พฤษภาคม2563นะครับ จำนวนประมาณ 1,800,000 รายนะครับ พื้นที่สวนยางกรีดได้ประมาณ18ล้านไร่นะครับ และกำหนดระยะเวลาประกันรายได้นะครับ6เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ2563ถึงมีนาคม2564นะครับ รอบแรกได้มีการเคาะจ่ายส่วนต่างนะครับประกันราคายางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีความคืบหน้าตามลำดับนะครับ เกษตรกรชาวสวนยางนะครับเช็คสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์และตรวจสอบสถานะการเงินได้นะครับเดี๋ยวส่วนเว็บไซต์ลิงก์นะครับจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับตลอด24ชั่วโมงนะครับซึ่งผ่านมา4งวดแล้วนั้นนะครับ นายสุนทรลักลงนะครับ กรรมการการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.นะครับ กล่าวว่าข่าวล่าสุดมาเร็วต้องขอขอบคุณธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับหรือธกส.ที่จะโอนเงินประกันรายได้ เกษตรกรชาวสวนยางนะครับระยะที่2งวดที่4นะครับ จำนวน 1,200,000 กว่ารายนะครับ วันที่26กุมภาพันธ์2564นะครับ ซึ่งในตอนแรกนะครับธกส.แจ้งว่าสามารถโอนได้ในวันที่ 1-2 มีนาคม 2564 แต่สรุปมาเร็วกว่ากำหนดนะครับโดยจะโอนเงินให้ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศนะครับที่ก็จะได้เงินเร็วกว่ากำหนดนะครับ นายสุนทรยังกล่าวอีกว่านะครับกยท.ได้ส่งรายชื่อเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ จำนวนประมาณ 1,300,000 รายนะครับแต่โอนได้ประมาณ 1,290,000 รายนะครับ ยังโอนไม่ได้อีกประมาณ10,000 กว่ารายนะครับเพราะบัญชีมีปัญหานะครับและมีกรณีเจ้าของบัญชีเสียชีวิตป่วยติดคุกและอยู่ต่างประเทศนะครับ ใครที่สงสัยยังไม่ได้เงินนะครับลองติดต่อกยท.สาขานั้นนะครับรวมทั้งธกส.ใกล้บ้านด้วยนะครับอาจจะได้ไม่เสียสิทธิ์ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวสวนยางด้วยนะครับ เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลสวนยางไว้กับกยท.นะครับสามารถตรวจสอบสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่2ได้ที่เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทั้งนี้เกษตรกรยางพาราชาวสวนนะครับสามารถตรวจสอบสถานะการเงินประกันรายได้แก่เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราได้แบบอัปเดต 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนกันนะครับ สำหรับลิงก์การตรวจสอบนะครับและการตรวจสอบสถานะการเงินก็จะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่นำมาฝากเกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศนะครับที่จะได้รับเงินเร็วกว่ากำหนดนะครับหากมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็จะนำมาแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ